สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1302 ภาพเก่าเล่าเรื่องวันวาน แม่สังวาลย์สวยเช้งเชียวแกเอ๋ย กว่า 100 ปีที่แล้วที่การตัดสินใจเดินทางไปเรียนต่อ ด้านวิชาการพยาบาลที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ประเทศสหรัฐอเมริกาของสตรีไทยท่านหนึ่ง ด้วยวัยเพียง 18 ปี ถือเป็นสิ่งแปลกใหม่อย่างยิ่งของสังคมไทยในขณะนั้น นอกจากถือเป็นคนไทยรุ่นแรกๆ ที่ได้ไปเรียนวิชาการพยาบาลจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้ว ยังถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสตรีสามัญชนชาวไทย เข้าสู่การเป็นพระราชชนนี และพระอัยยิกาแห่งองค์พระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินไทยถึง 3 พระองค์ ราวปีพ.ศ. 2461 สมเด็จย่าในขณะนั้นคือ นางสาวสังวาลย์ ตะละภัฏ และนางสาวอุบล ปานกวงศ์ ณ อยุธยา ได้ร่วมสมทบกับคณะนักเรียนไทยอีก 8 คน เดินทางไปยังเมืองบอสตัน แมสซาชูเซตส์ โดยรถไฟในวันที่ 21 กันยายน 2461 สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงคอยรับคณะนักเรียนอยู่ ณ สถานที่แห่งนั้น ในตอนแรกสมเด็จย่าไม่ทรงรู้ว่าพระองค์เป็นใคร ส่วนสมเด็จพระบรมชนกนาถนั้น หลวงสุขุมนัยประดิษฐ์ได้บันทึกเหตุการณ์ในคืนนั้นไว้ว่า ประมาณตี 2 เศษ พระองค์เสด็จกลับมาถึงบ้าน ปลุกข้าพเจ้าทันที แล้วรับสั่งว่า ผู้หญิงทั้งสองคนมาถึงแล้ว แม่สังวาลย์สวยเช้งเชียวแกเอ๋ย วันนี้เมื่อ 100 ปีที่แล้ว จากรักแรกพบสู่รักนิรันดร